หน้าเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ทีนี้เราไปดูการคำนวณเรื่องโมเมนต์นะคะตัวอย่างที่หนึ่งเราไปดูตัวอย่างคานอันนึงเบามาก นักเรียนครูต้องบอกว่าเบามากเอาไว้เพื่อนักเรียนจะได้ไม่ต้องคำนึงว่าคานนี้มีน้ำหนักของคานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คานเบามากก็คือให้เราเวลาคำนวณไม่ต้องคำนึงถึงน้ำหนักของคานนะคะ คานอันนึงเบามากมีน้ำหนัก20 นิวตัน นะคะห่างจากจุดหมุน4 เมตรจงหาว่าจะต้องแขวนน้ำหนัก10 นิวตัน ทางด้านตรงข้ามที่ใดคานจึงจะสมดุลพอดีนะคะ นักเรียนลอกโจทย์เอาไว้แล้วคำนวณนะเขาบอกว่าคานอันนึงเบามาก แล้วก็มีน้ำหนักก้อนหนึ่งหนัก20 นิวตัน มาแขวนไว้ห่างจากจุดหมุน4 เมตรนะคะจงหาว่าจะต้องแขวนน้ำหนัก10 นิวตันนี้ทางด้านตรงข้ามที่ใดของคานคานจึงจะหมุนพอดีนะคะก็คือคานจึงจะสมดุลนะคะ เขามีน้ำหนักมาให้2ก้อนนะคะก้อนหนึ่งแขวนเอาไว้แล้วล็อกที่เอาไว้ว่าที่ห่างจากจุดหมุน4 เมตรนะคะอีกก้อนหนึ่งหาที่แขวนให้เราหาเองว่าแขวนที่ไหนดีคานจึงจะสมดุลนะคะ ง่ายไหม หาได้ไหม ได้เราก็แทนค่าสูตรนะคะเรารู้ว่าโมเมนต์ อะไร โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเท่านั้นเองนะเราก็แทนค่าจบ เอานักเรียนทำเองได้ไหม อันนี้เสร็จแล้วยัง เอาเสร็จแล้วนักเรียนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราต้องเขียนรูป นะคะเขียนรูปเอาไว้ดูเสร็จแล้วนะลอกโจทย์แล้วรู้แล้วอ้าวทีนี้เรามาดูครูเอาโจทย์มาอีกเพื่อให้อันนี้นักเรียนไม่ต้องลอกนะโจทย์อันนี้ เพื่อที่จะเอามาให้ดูว่าเวลาเราจะเขียนรูปเขียนอย่างไรนะคะ คานอันนึงเบามาก นะคะเขาบอกคานอันนึงเบามากวางไว้เลยนะ คานนี้เบามาก นะคะ มีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นักเรียนดูอันนี้สามเหลี่ยมนี้คือจุดหมุนนะถ้าครูให้จุดหมุนอยู่นี่ เขาบอกว่ามีตุ้มน้ำหนักเท่าไหร่20 นิวตัน20 นิวตันมาแขวนอยู่นะคะห่างจากนี้เท่าไหร่4 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างรูปขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคานอันนี้นักเรียนดู นะคะว่า นี่คือคาน จุดหมุนอยู่นี่ คานยาวเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ นะคะไม่รู้ รู้แต่ว่ามีมวล20 นิวตันมาแขวนห่างจากจุดหมุน4 เมตร นะคะ แล้วก็อีกตุ้มหนึ่งถามว่าจงหาว่าต้องแขวนลูกตุ้มนี้10 นิวตัน ทางด้านตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่ง จึงจะทำให้คานสมดุลถ้าคานสมดุลอะไรเท่ากัน โมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา นะคะ รู้แล้ว เพื่อนเราตอบแล้วว่า8ถ้านักเรียนมองอย่างนี้แล้ว มองทะลุไปเลยว่าคำตอบคือ8 เมตรแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะ อ้าวทีนี้เรามาดูนะคะ คานอันนี้นักเรียนดูนะคะว่าตำแหน่งก แขวนน้ำหนักไว้ที่ตำแหน่งก นะคะ ตำแหน่งกนักเรียนเรามาดู นะคะตำแหน่งกนะคะนักเรียนดูเราแขวนไว้ตรงนี้ตำแหน่งกตำแหน่งขอ นะคะ คานยาวเท่าไหร่เราไม่รู้นะทีนี้เรามาดูแขวนอย่างนี้วิธีคำนวณเรารู้ว่าโมเมนต์ ทวนกับโมเมนต์ตามนะคะนักเรียนดูถ้าอันนี้ลงมาอันนี้เป็นโมเมนต์อะไร ทวนอันนี้เป็นโมเมนต์ตามนะคะตามเข็มนาฬิกานะคะนักเรียนเขียนอย่างนี้จะรู้ เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาต้องเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเมื่อคานสมดุลนะคะคานอยู่ในภาวะสมดุลโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนนะคะ ตามมีเท่าไหร่ นะคะตามเข็มนาฬิกานักเรียนอันนี้ตาม10คูณกับ10คูณกับระยะทางระยะทางเรารู้ไหมเป็นคอ นะคะ โมเมนต์นักเรียนเดี๋ยวนิดนึงตกอะไรไป ตกไปตัวหนึ่งนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูเติมตกนอนหนูไปตัวหนึ่ง นักเรียนเดี๋ยวครูแก้นะโมเมนต์เขียนผิด นะคะเขียนเป็นโมเม <laughs> ไม่ใช่โมเมนะคะนักเรียนโมเมนต์เดี๋ยวครูแก้โมเมนต์นิดหนึ่งนะคะ โมเมนต์นักเรียนตั้งใจเรียนหน่อยนะคะ อย่านั่งหลับ โมเมนต์นะคะนักเรียนถ้าเราจะตั้งใจเรียนก็คือนั่งตัวตรงๆนะคะนักเรียนระบบการทำงานในร่างกายจะได้ สะดวกนะคะ ถ้าเรานั่งงอๆเป็นไง เลือดไหลเวียนเป็นไงคะ ไม่สะดวกนะคะไม่สะดวกทีนี้เรามาดูเอาโมเมนต์มาแล้วไม่ใช่โมเมนะคะโมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นักเรียนถ้าเรานั่งตัวตรงเป็นไงคะเลือดไหลเวียนดีแล้วไม่ง่วงนอนด้วยเรียนรู้เรื่องด้วยนะคะ ไม่งั้นเรางอไปงอมาเลือดเป็นไง ระบบลมที่เราหายใจเข้าไปการแลกเปลี่ยนแก๊ส ก็แย่นะคะการเผาผลาญอาหารก็แย่ นะคะ10นักเรียน10นี้มาจากไหน มาจาก10นิวตัน ระยะทางนี้คือระยะคอเมตรนะ ส่วนโมเมนต์ทวน20อันนี้คือ20นิวตัน20นี้คืออันนี้4นี้คือตรงนี้เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า10คูณกับคอเท่ากับ20คูณกับ4นะคะ ใครงงไหมว่าอันนี้มาจากไหน ทำความเข้าใจไปด้วยตามไปด้วยนะ คอคืออะไรคอเมตรคือระยะทางที่เราสมมุติขึ้นมาเรายังไม่รู้นะคอคืออะไรเรายังไม่รู้ว่ามีค่าเท่าไหร่เราสมมุติว่าตรงนี้จากนี่นะคะจากจุดหมุนมาอย่างนี้ครูสมมุติให้เป็นคอเมตรเพราะโจทย์ไม่บอกเรากำลังจะหาค่าตัวนี้ เข้าใจแล้วนะ เพื่อนบอกรู้แล้วตอบ8 8มาอย่างไรดูตาม8มาจากอะไรนักเรียนเราก็เอา10คูณ10หารทั้งสองข้าง นะคะ20คูณ4ได้20คูณ4ได้80 10ไปหาร80ก็ได้8เมตรนะคะเพราะฉะนั้นต้องแขวนน้ำหนัก10นิวตันห่างจากจุดหมุน8เมตรเพราะฉะนั้นคอตัวนี้ก็คือเลข8นั่นเองนะคะ ใครตามไม่ทัน 10ตัวนี้มาจากไหน10ตัวนี้ครูมาหารทั้งสองข้างได้ไหม ได้พอหารแล้วข้างนี้หายเหลือข้างนี้ หรือถ้าสมัยแต่ก่อนเราก็บอกว่าย้าย10ตัวนี้คูณมาตรงนี้เป็นหาร นะคะ สมัยครูเรียนเขาก็บอก10คูณอยู่ตรงนี้ย้ายไปเป็นหารแต่มารุ่นพวกเราก็บอกเอา10หารทั้งสองข้าง ได้ไหมได้ เสร็จแล้วยัง อ้าวเสร็จแล้วนะเอาดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างที่2นะคะนักเรียนดู